สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ผมจะมา รีวิวพูดถึง ผลไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นยาระบายนะครับ มันก็มีหลายแบบยาระบายนะครับ แต่ที่ผมเอามาให้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมว่าเพื่อนๆเห็นแล้วต้องตกใจแน่นะครับ คือส่วนมากน่าจะไม่เคยเห็นอ่ะ คือผลไม้ชนิดนี้ จริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นของป่าของดง แต่แต่เนื่องด้วยที่ชาวบ้านคนเราที่เขา ชอบการปลูกผักชอบการ ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเพิ่มเติมบำรุง เปลี่ยนแปลงพืชผัก ให้เจริญเติบโตให้งอกงาม จากเดิมๆที่ว่า ลูกเล็กก็ให้มันลูกใหญ่ขึ้น จากที่ว่าเดิมๆไม่ค่อยหอมก็ให้มันหอมขึ้น จากเดิมที่โตช้าหน่อยก็ให้โตไวขึ้น ให้ผลผลิตไวขึ้นนะครับ ทุกวันนี้จะมีเกษตรพอเพียงอยู่ก็ แต่ละจังหวัดแต่ละที่นะครับ ก็ก็ปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ เครื่องประดับก็มีเยอะแยะ แต่ถามว่าทุกคนอาจจะจะรู้เรื่อง การปลูกปลูกพืชทั้งหมดทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้อาจจะพอรู้บ้างส่วนหนึ่งไม่มากก็น้อย อย่างผมผมก็ชอบปลูกนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีความชำนาญพอเดี๋ยว สักพักแหละจะค่อยค่อย จะเรียกว่า ค่อยเริ่มต้นปลูก ช่วงนี้ทำงานหาเงินไปก่อน ส่วนหนึ่งผมชอบปลูก เพราะอะไรเพราะว่าผมชอบแบบธรรมชาติผมชอบอยู่แบบธรรมชาติ อยู่กับป่าอยู่กับเขาอยู่กับดงอยู่กับไพรแล้วชอบกินผลไม้ป่าด้วย นะ เดี๋ยวก็คงใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวคงต้องไปศึกษาเกี่ยวกับการ ทำเกษตรพอเพียงอย่างผลไม้เล็กๆก็ทำให้เขาเรียกบำรุงพัฒนาให้มันเจริญเติบโตไปขึ้นใหญ่ขึ้นดีขึ้น คือ จนกลายเป็นเขาเรียกว่า พันธุ์เกษตรคำว่าพันธุ์เกษตรหมายถึงก็ ขยับคือว่าขยายขยาย ขยายให้มัน ขยายให้มันลูกใหญ่หรือให้มันโตไวกว่าเดิมให้ ให้ให้ใช้ระยะเวลาน้อยลง ผลผลิตเยอะขึ้นประมาณนี้แหละผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกเพราะผมยังไม่ค่อยชำนาญแต่ผมอยากเรียนรู้เหมือนกันถ้ามีเวลาว่าง แต่วันเนี้ยผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดู คือโคตรผลไม้อะ เป็นอะไรที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเนี่ย เป็นโคตรผลไม้จริงๆนะผมจะบอกให้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ มันคือ มะขามป้อม มะขามป้อมทั่วไปที่เราเห็นเห็นนะ ก็ประมาณเท่านิ้วโป้งหรือไม่ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดหนึ่งแค่เนี้ยคือประมาณใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดหนึ่ง นั่นแหละส่วนมากที่คนเห็นและมีตามขายเต็มที่ก็ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงอืม อันนี้นะ อันนี้โคตรมะขามป้อมอ่ะ จริงๆ เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย ดูนะครับ เกือบเท่าข้อมือนะครับเนี่ย เห็นไหม กำกำยังไม่มิดเลย เนี่ย เกือบเท่าข้อมืออ่ะ คือเท่าข้อมือผู้หญิงอ่ะคิดดูอ่ะเนี่ยเนี่ยดู เนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันเป็นมะขามป้อมจริงๆนะ เนี่ย อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะกล้องมันปรับตัวมันเองเนี่ย เนี่ย มะขามป้อม เนี่ย เกือบใหญ่เกือบเท่าข้อมือนะครับผมก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็น เนี่ยนะครับ ลูกมันใหญ่มาก ลูกมันใหญ่มาก เนี่ย โคตรใหญ่เลย โอ้โห แต่ต้นกำเนิด มันก็ไม่มาจากป่าแหละแต่ว่าเขาไปพัฒนาต่ออันนี้ เป็นเป็นของถ้าใครสนใจก็ลอง search ดูใน Google อ่ะ แต่ผมถามคนขายว่าไอ้พันธุ์นี่มาจากไหนเขาว่าพันธุ์เกษตรมาจากกาญจนบุรี ถ้าใครสนใจก็ ลอง search ดูใน Google นะครับ พันธุ์เกษตรเขาเรียกว่ามะขามป้อมพันธุ์เกษตร มะขามป้อมพันธุ์เกษตรมาจากกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมขอแค่นี้ขอจบแค่นี้ก่อนคลิปครับว่าเดี๋ยวก็โทรไปโทรตามแล้ว ผมต้องไปทำงานต่อนะครับ ยังไงขอขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ช่วยติดตามชมดูแลด้วยครับ วันนี้ผมมาแนะนำ โคตรมะขามป้อมให้ดูนะครับมาแนะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีจริงนะครับ ต้องไป แถวพันเกษตรแถวกาญจนบุรีนะครับ นะครับ นี่ผมก็เพิ่งเจอผมเลยซื้อมา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นว่าเออมีจริงอยู่ ไม่น่าเชื่อนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ